สวัสดี สวัสดี ตอนเช้าเช้าของวันที่สิบ มิถุนา หกห้า สวัสดี สวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาขอบคุณ ที่ดูคลิปผมตลอดมา คลิปผมคลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งร้อยพอดี และผมก็อยากขอบคุณออกจากใจว่าขอบคุณมากครับที่ติดตามและติดชมและกดแชร์ว่า ยังไงก็แล้วแต่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณให้รู้คำว่าขอบคุณครับผม ขอบคุณ ที่ติดตามและติดชมผมหนึ่งร้อยคลิปครับผม ขอบคุณ วิวทุกวิวที่ให้มา ขอบคุณมากครับผม วิวทั้งหมดได้อยู่ที่หนึ่งร้อยคลิป ได้ที่ สามหมื่น ล้านวิวครับผม สามหมื่น กว่าล้านวิวครับผม ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณจริงๆครับผม สามหมื่น กว่าล้านวิว ขอขอบคุณครับผมที่ให้มาครับผม ขอบคุณมากครับผม คลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งร้อยครับผม เรามีทุกวันนี้ได้เพราะคำว่าภูมิพล ราชเจ้าเจ้าอยู่หัวครับผม ที่เอาสัญญาณดาวเทียมเข้ามาในประเทศไทยครับผม และทำทุกสิ่งทุกอย่างในระบบการปกครอง ให้เราทุกคนครับผม มีข้าราชการทุก อย่างครับผมที่ พ่อหลวงแกเป็นคนจัดตั้งขึ้นมาครับผม มีตั้งแต่กรมการปกครองแห่งประเทศไทยดูแลด้านกรมการปกครองอยู่ที่ศิริราชครับผม และก็มี ทำเนียบขาวที่เป็นการดูแลของนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีทุกคนครับผม และก็จัดตั้งข้าราชการทุกหน่วยงานของ ข้าราชการและเอกชนขึ้นมาครับผม นั่นคือพ่อหลวงของเราชื่อว่า ภูมิพลอดุลยเดชราชเจ้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับผม ถึงมีไทยเมืองทุกวันนี้ก็เพราะท่านแหละเป็นคน ก่อตั้งสัญญาณดาวเทียมเอามาที่ประเทศไทยครับผม ที่เรามีทีวีดูมีทุกอย่างทุกอย่างดูคือ ภูมิพลอดุลยเดชหรือพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเป็นคนเอามาครับผม วันนี้ผมมาขอบคุณ ที่ติดตามและติดชมผม ได้ตั้งหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคลิปได้ตั้งได้ได้ ตั้งเอ้ย สามหมื่นล้านวิวครับผมกว่าล้านวิวครับผมเกือบสี่หมื่นครับผม ขอบคุณมากผมขอบคุณครับผมนี่คลิปเป็นคลิปที่ร้อยครับมาขอบคุณครับผมยังไงไงก็ติดตามและติดชมคลิปต่อไปคือคลิปที่ หนึ่งร้อยหนึ่งรับรอง ไม่ทำให้ผิดหวังครับผม ยังไงก็ถ้าจะทำให้เต็มที่ครับผม จะมาให้ผิดหวังแม้แต่นิดเดียวเนาะเอยแต่แต่กันนะพี่หวันน้อยกะ พี่หวันนิดหนึ่งก็อภัยให้กันแล้วกันครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณสามหมื่นกว่าล้านวิวครับผมขอบคุณมากครับผมวันนี้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวเจอคลิป ต่อไปคือหนึ่งร้อยหนึ่งครับผมแค่นี้ครับผมขอบคุณครับผม